อ๋อเจอแล้วผมเจอแล้ว
อืมสองร้อยสองร้อย
นัดเดียวพอ ข้างพุ่มพี่
ป่าป่า
ฮะฝั่งไหนอะ
ไม่โดนไม่โดน วางเป้าตรงเลยพี่วางเป้าตรงเลย
ตาย
ตรงไหนตรงไหน
ตายแล้ว
ไปละ
อย่านะนี่กูกำลังขึ้นหินเนี่ย
อ๋ออ๋อ พี่ต้นด้านหลังพี่ไปอีกอ่ะมันยิงมาจากทางนั้นอ่ะ
โอ้ย
ตาย
เออ เพราะว่าผมบุงไม่แม่นนะ
อ่าพี่พี่มีบุงพี่มีพี่มีทั้งหมดเออเออ
ปุ๊บ บุ๋งเอาเป้ากลางจอเลยตุ่ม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 
เออมันยิง เอ้ย
ตายเดดช็อต
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงรถ อ๋ออยู่ข้างโรงปูนข้างโรงปูน
ฝั่งไหน
ลงปูนเลยเหรอ
เออ
กำลังวิ่งไป
รถสีอะไร
ยังไม่ได้ยินแค่เสียง
เตรียมบุ๋งให้พร้อมเลย
หมดตี้หมดตี้
เรื่อยสวยสวยกำลังไป
มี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 ฟอร์ดคันนึงมีฟอร์ดคันนึง
อะไรวะไม่ได้
กำลังไปกำลังไป
แต่ ต้มหรือเปล่า
พี่ต้นเอาอะไรยิงอ่ะ
โอ้ปืนลูกหมดเถวย
เดี๋ยวเขาอยู่ไหม
ฟังอยู่
แล้วเขา
วิบาก
คิดด้วยดิ
เสียงวิบาก
ฟังก็ร้อง
เขาบอก
ขี่เข้าลงปูน
นึกว่าอยากกินเขา
ไม่ไม่
แล้วเธอเขาไปซื้อที่ไหน
เฮ้ย
มันมาข้างบ้านแล้วข้างบ้านแล้วข้างบ้านแล้ว ยิงเลยยิงบุ๋งยิงบุ๋งหน่อยจอดแล้ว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 
แตกสอง
คิดยังไงพวกนี้
อะไร
เออ
พี่คิดอะไร
หลังต้นไม้
ตายปะ
ตายแล้ว แค่ขอรีเซ็ตแป๊บแอดมินอ่ะ ยิงอยู่ตรงไหนอะ
ยิงอยู่ทางเนี่ยอ่าที่ดีที่ดี หน้าบ้านเลย
เล้าไก่ ยิงมาจากเล้าไก่
ไม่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 หน้าบ้านด้วยที่ดีด้วย
ตาย
สวย
ไหนตรงไหน มันยิงผมมันยิงผม มันยิงผม
ตัวกี่ตัว
ล้างเนิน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 
ยิงผม มันยิงผม
ได้คิดแล้ว
ตัวหลังเนินสไลด์โค้งไม่ได้
ยิงผม
หลังโดนด้วยเนี่ย
เดี๋ยว
ตาย
ตายแล้วเหรอ
ตาย
แม่นจัด
ตายแล้ว จริงๆปิดประตูให้หน่อย
อ๋ออยู่นู่นเหรอ
เฮ้ย
หัวแตกไป
<laughs>
ป่าข้างบ้านทิศเอส
ตาย
ได้ไหม
ได้ยินจาก เอ ดับเบิลยู
ตาย อาร์ พี จี ตัวหนึ่งตายแล้วเหลือเหลือทางบางไอ ทางบูบูทแคมป์
หน้าบ้านหน้าบ้าน
ตาย
หน้าบ้านหน้าบ้าน
ตายตายตาย
เดี๋ยวเอ้ย
มาอีกแล้วเนี่ยมาอีกแล้ว
อะไรอะไร
เฮ้ยถ้าวางกับพื้นไว้เฉยๆมันก็เนี่ย ผมผมเอาไว้ใน กระเป๋าไปไหนแล้ววะ
ยังไม่เสิร์ชยังไม่เสิร์ชพี่ลองเสิร์ชเลย
อาร์ พี จี กระเป๋าเต็มเต็มอ่ะเกินไปพี่น้อง
พี่ลองพี่ลองโยนลงพื้นโยนลงพื้น
ทำไม
ยิงโดนเฉย
โยนเลยโยนเดี๋ยวผมจะยิงทิ้ง
ไม่
ยิงทิ้งเลยยิงทิ้งเลย
ไม่
<laughs>
ไอ้ซีโฟซีโฟจะเก็บไว้เผื่อ มันไม่ไว้ไม่วิบ ดูดูดูให้ด้วยดูให้ด้วย คิงมึงวิ่งข้างหลังกูดิมึงมึงจะได้โดนยิงก่อน
โอ้โห
<laughs>
ก็พี่วิ่งช้า
อยู่ไหนวะไอตัวนั้นอ่ะ
อุ้ย
เสร็จแล้วไปยิงตัวภาคทางเหนือจริง มาเล็ดมาเล็ด
อุ้ยต้นโหดแท้
ทางเหนือใช่ไหม
โอ้ยเสียงอะไรวะ โอ้ซีโฟสองลูกอีกแล้ว
บึ้มบึ้มคือลือจริงๆเขาจะเอาให้เราแตกเลยใช่ไหมเนี่ย หลังต้นไม้ปะ
ยิงมาไหนวะ
ไม่ใช่ ระเบิดปะ
อู้ต้นโหดเกิน
เอาระเบิด
เก็บเดี๋ยวเดี๋ยวบอกทางอีก
ทางไหน ทางไหน
ลงมาเก็บเอาลงมาเก็บก่อน
โอ้โห กระเป๋าวางโคโลเคเล
เฮ้ย
เอา
เออ
ใครโอ้ บอกผมว่าให้มาไถที่เหนือแล้วก็ยิงผมทิ้งคืออะไรวะ
ไก่ยิง
เอาเอง เมื่อกี้กูเห็นมึงวิ่งอยู่คู่กับพี่หลองกูไม่คิดว่ามึงจะขึ้นไป
พี่
<laughs>
ก็ผมไปเก็บของก็เก็บวิ่งมาขึ้นมาไถ่ให้ไง
เออพี่ขอโทษพี่ขอโทษขอโทษได้ไหมขอโทษได้ไหมได้ไหมล่ะ <laughs>
รถมารถมารถมา
มามามาตรงไหนรายการ
ตาย
รายการกระตายเหรอ
ใช่แล้วกล้าตาย
ใช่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 
ทางไอ้บังเกอร์น่ะ
เจอแล้วเจอแล้ว
บอกจุดหน่อยบอกจุดผมหน่อยอ๋อเจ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 อแล้วเจอเจอแล้วหลังหิน
มันยิงมาจากบังเกอร์
ตาย
ลูกกระสุน
ตายเหมือนกันตัวก้อนหินป่ะ
พี่ก็ยิงโดนมันเหรอเออ เรียบร้อยแตก กูตายเลยกูแมงไอ้เหี้ยกูยิงบุ๋งอัดเครื่องบินกูตายด้วยเลย
แล้วมัน
เออ ใช่ใช่ใช่
มัน
มันไม่สนุก
มันไม่ใช่
ว่า
มันตะไนตะไน
โอ้โห มันเสก ที เอ็น ที ให้กู พี่มันเสก ที เอ็นที
มีระเบิดก็มาว่ะ
มันเสกผีระเบิดบนบ้านผม
เด็กผี
มึงเวอร์แล้ว อันนี้มึงเวอร์แล้ว
ไป
มึงเวอร์แล้ว
เกินไปเกินไปหัวหน้าเกินไป